สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนคลับ เอฟ ซี ผู้ที่กดติดตามครับผู้ที่กด Subscribe ครับผู้ที่กดไลค์กดแชร์นะครับ ทางช่องเสี่ยบี้ Official ครับ โอ้ฮาเลมยาไลครับ เตียงนี่เพิ่นได้มาจากโรงพยาบาลนะครับ เตียงนี่ <laughs> เตียงผู้ป่วย โอ้ขนเสียบเสียบขน สวัสดีแอดมินด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ
เออแอดมินครับ
หลังจากที่เราทำการแสดงเสร็จแล้วอันลงมาเราก็ถอดออกแล้วแม่
บรรยากาศกับพี่น้องครับ โอ้เล่นอยู่ในสนามกีฬาวิทยาลัยเทคนิคนะครับ เทคนิค เทคนิค เทคนิคกันทรารม โอ้สิแล้วตัวนี้ มาเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องทั้งศรีสะเกษมืออื่นก็อย่าลืมอย่าพลาดครับโปรโมทให้เพิ่นก่อนท่านนายกศรีสมหวังครับ บ้านธาตุเจอกันได้ที่บ้านธาตุนะครับอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับมืออื่นครับมื้อนี้อยู่วิทยาลัยเทคนิคกันทรารมอยู่ในสนามเลยครับ สนามกีฬาครับโอ้พอคลิปเลี้ยวครับแล้วแล้วดีแล้วแล้วพี่น้อง <coughs> สาดเสือโอ้สาดเสือมาจองกันแล้ว กุ้งกิ้งห้ามยายโอ้สาดเสือมาหลายแล้วคู่เบียร์พุ่นละคู่เบียร์จากเทคนิคเบียร์มาหน่อยผลว่าคู่เบียร์นี่ <coughs> โอ้พี่เดโอ้ผืนกลุ่มนี่ของคู่เบียร์ไว้ตัวนี้เพื่อนยายไรห้ามย้ายเพิ่นว่าอืมศาสตร์ผู้ช่วยหมู่หาบ้านคำมือเด้อค่ะ โอ้ถูกแผนกเร่งรีบแล้ว เวลานี้ก็ห้าโมงเป๊ะครับพี่น้องครับ ห้าโมงเป๊ะ ห้าโมงห้าโมง พื้นที่สุดยอดครับ ไงกรุบอีกแน่นอน เบิ่งครับ ไงกรุบอีกแน่นอนครับ ดอกหญ้า นี่ครับสนามโรงเรียน เอ้ยสนามวิทยาลัยเทคนิคนะครับ วิทยาลัยเทคนิค กันทรลม พอกันในคืนนี้ครับพี่น้องครับ โอ้ เล่นกับไผล่ะหลวงพ่อ เอาเล่นกับผมบ่ล่ะ เออผมนี่ตัวโยนเปต้องเลยเด้ มามาเป็นครูซ้อมกันนะ เออ เออ
ตายเหมือนวะ
โอ้หลวงพ่อมันมาเล่นเปต้องครับ เออมา มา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 พอได้สิเล่น มาหลวงพ่อ เอ้า
นี่แหละบ่มีผู้เล่นน้ำนี่แหละโยน
เกตเกตไปเกตคุณเกตคุณ
แดดร้อนๆนี่
เล่นเปต้องกันครับพี่น้องครับ คนไหนเคยเล่นเปต้องเลยครับ มามามา โอ้เขาก็โยนลูกนี่กันแล้วเนาะ เขาโยนลูกนี่ครับ นี่โยนลูกนี่ก่อนครับ อ๋อลองตีมึงด้วย
ไอ้ที่เคยเล่นน้อยครับ
ห่วย โอ้ย สิถือว่าเหนียว ตีออกสายเบิด ตีตีมาฟังพี่กันนะเอา
กลับไปกลับมา
เออ ใช้ลูกมัน
แค่นี้ผม
พี่
เออฟังอยู่
เอาพี่น้องครับคลิปนี้บสันบะยาวครับ บรรยากาศยามแรงๆครับ สนามสุดยอดเลย ฝากพี่ฝากน้องเด้อ มวลมาซื้อน้ำกันครับพี่น้องครับ
ได้เห็นบางแก่นหน่อยไม่เห็น
สนามวิทยาลัยเทคนิคนะครับ กันทรารมย์ครับพี่น้องครับ อืม โอ้มาหานี่ย่างดีเว้ย สุดยอดเลยมาหานี่
มามา
คนละเท่าไหร่ สี่ลูกจี
มันมีเท่านี้เหรอเล่นที่ลูกเหรอ
อ๋อสี่ลูกกับสี่ลูก
อย่างนี้เอาไกลเลยเอาไกลเลย
ลูกสองสี่หกเจ็ดคนละสองมาคนละสองมา
นี่มันมีที่ลูก
คนละสองมา
มาหาเขาไทยเดียวกันนี่ลูกไล่เดียวกันเลย
เออเขาจับคู่กับนี่เขาจับคู่กับนี่
คู่นั่นนี่คู่นี่
แล้วละแกนมันนี่เลย
อ่าเอา แกนมันนี่พูด
โอ้ยเอาไปไกลโพดเขาไม่
สำนันลากำลังดี มาเบิ่งกับผู้ใดสิชนะ
ต้องหกเมตรขึ้นนี่ยังเล่นได้
แม่นแล้วสำนันละ
อ๋อใช่แล้วมองมองมองกันนะ
อันละคิดนะ
เออเอา
นี่
เออ
ได้เอา
ตีออกตีออกตีออกลูกพี่
หมดแล้ว โอ้ย้
โอ ย
ขอได้ขออีกนะนับบ่ได้นับบ่ได้
ตายกู
บ่ได้ว่าอย่าเฝ้า
ทายอยู่
มันเริ่มต้นมันเริ่มต้น
เอามึงต้องเอาแม่
เอาแม่เอาแม่เอา
เขาโยนไปสองลูกแล้วแม่
สองลูกแค่มันมาเปลี่ยนแปดลูกเขาคือเอาต่อมากินแล้วหาหาไอ้วิดีโออยู่
โอ้ยเว้ย
โอ้ย
แปดลูกเขาบ่ได้นี่ขันมันมันมาเปลี่ยนไปเนาะ
จับคู่ว่าถือไว้เฮาเว้ย
เดี๋ยวใจเย็นมันยังบ่ได้น้ำหนัก
นั่นเฮ้ยเพี้ยนแล้วนะ
เปลี่ยนแล้วเว้ยเปลี่ยนแล้ว เปลี่ยนแล้ว
ไปตัว
เดี๋ยวมาเนี่ยพอที
พอเขาดีเนาะไก่กว่าเนาะ
ได้เหรอ
ได้ได้เขาได้กว่า
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
ถึงเริ่มนะ
เย้
เออ
มีได้เนี่ย
ว้า
หนังงูเนาะ
ตีเนาะตีเนาะฝัน
เอ้ยตีอย่าของออกอีกปะเนี่ย
แล้ว วางอันดับหนึ่งของโลกไปนะ
ตีออกตีออก
คนนี้ออกตีออก
คนเหลือลูกนึงคนเหลือลูกนึง
ตีออกเลย
เชียว แอบพี่
เอ๊ะ
เออ
ยอกเราฮอตซาเนี่ย
บ่ได้ดอก
เอาเขาเลยนึงเขาเลยนึง
มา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 ดิบ่บ่บ่จับคู่ผิดแล้ว
เออเอา
มามาคอยลูกแข็งลูกไหลมาเอากันนะพี่นี่มาเป็นผู้วาง
ไอ้เฮ้ยไล่มานั่น
คนละสามอันนั้นเกี่ยงเนี่ย
เกี่ยงมาน่ะ
ไล่ไล่
เอาเกี่ยงมา
มันมีสี่ลูกนึงมันมีข่างละสี่ลูกนึง
ไม่ห่างละซี่ป่ะ
เอาเล่นผู้ละสองเอาขึ้นมาเอาขึ้นมา
เดี๋ยวดึง
ดีบ่แม่น ดีมีนะ
คนละสามละกติกาแต่มันมีแค่ลูกมีแค่นี้
มา
ลูกมีแค่แปดลูกนึง
เอาเบิ่งมานี่เขาจับคู่ไผ
คู่ไหนเจ้าคู่ของที่เขาเจ้าจะเฝ้าท่อ
เอาก็ได้เอา
เม็ดไร
โอ้มาถึงมวยนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เออเขาได้เว้ย เปลี่ยนเปลี่ยนตัวเขาได้
เว้
เอ
ยสั่น
อ
มันถึงว่างหินเนี่ย
เอาละ เอามันขี้กว่า
เอาเพี่ยลายเข้ามาแล้วครับลายเข้ามาหนึ่งลูกแล้ว
อืม
เอาลาย
โอ้
โอ้
ย
ย
โอ้สิทธิ์ของเราหมดเลยครับลูกนี้ เอาพี่ปกติกันมา
มันไก่โหดป่ะ ป้าโหด
ไปดอก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลายยังได้อยู่
เฮ้ยเฮ้ย
เลี้ยงมาน่ะ
พี่ ลายยังเป็นของลายอยู่ครับ
ข้างล่าง
ไปเลย
ได้อยู่
ข้างล่างนี่ไปอีกเจ้า
เดี๋ยว
บอกคนนี้ยังไงบอกคนนี้ยังไง
อย่าขวางทางครับอ่าสวยครับพี่
โอ้ยมันไปในการเบิดนะ
เอาสองเอาสองเดี๋ยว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 
ลูกไหลเลยนะพี่นะ
คนละเก็บเก็บนี่เขามีหางอะไร
บางทีทีมผู้ใดเนี่ยจะเข้า
เออ
คอยลองทดสอบเสื้อ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเขาตีแล้วก่อน
สองมาเลยสอง
โอเคครับ
ไอ้สองเป็นสามแล้วเด้อ
ของผมไม่ได้ยัง
เป็นสามแล้วเด้อ
สามเอาโอเคเอา
เอาเดี๋ยวอีก
เอาคลิปนี้ไว้สำหรับก่อนพี่น้องครับเดี๋ยวสู่แล้วก่อน
เก็บเก็บเก็บ เป็นสามแล้วเป็นสาม
โอเคครับสวัสดีครับ
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆ ทางช่องซีบีท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ เอฟ ซี อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ